สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีวันนี้มาชวนทำขนมปังตัวนี้กัน ข้างในเนี่ยเป็นไส้คัสตาร์ดนมสด อืม ละมุน หวานน้อย แป้งนุ่ม และที่สำคัญสูตรเป็นสูตรเล็กค่ะ สูตรน้อยอ่ะ สูตรนี้ทำได้แปดก้อน วันนี้นะคะมีนาทำสองอย่างค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นขนมปังไส้คัสตาร์ดลาวา แบบนี้นะจ๊ะ กับอีกสูตรหนึ่งก็คือ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ค่ะ ตัวเนี้ยสูตรเอาไว้รอคราวหน้านะคะ เพราะว่าลูกชายจะทานแฮมเบอร์เกอร์ ทานคู่กับชากาแฟเบรกระหว่างวันก็อร่อย ตัวนี้ทำง่ายมากค่ะ นวดมือแล้วก็ใช้ส่วนผสมที่มีในบ้านทั้งหมดทำได้ ไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนมนะคะ ครึ่งถ้วยตวง เดี๋ยวจะชั่งให้ด้วยแหละ อืมครึ่งถ้วยตวงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นมสดรสจืดธรรมดา น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง มีนาใช้เบอร์สอง เอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง ไว้ ทำไมเอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเอาไว้ทาหน้าขนมปังไงคะ เราทำสูตรเล็กๆ เพราะฉะนั้น ตัวพวกนี้มันไม่มีผลนะคะ สำหรับสูตรมีนานะ สูตรคนอื่นมีนาไม่รู้ นี่ ไข่แดงแบบนี้ เหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้ทาหน้าขนมปัง เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา นิดนึง คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ หนึ่งถ้วยตวงและ ระหว่างใส่เนี่ยนะคะ มีนาจะใส่ยีสต์ลงไปด้วย เพราะว่ามีนาใช้ instant dry yeast ใส่กับแป้งได้เลย ยีสต์หนึ่งช้อนชา แป้งเดี๋ยวสรุปให้ตอนท้ายนะคะ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดสีขาวเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเพื่ออะไร เพื่อที่ขนมปังมันจะมีความยืดหยุ่นและความนุ่มขึ้น ตัวนี้คือเคล็ดลับ ทำไมช่วงนี้ใส่บ่อยใช่ไหม เพราะว่าทำสูตรเล็กไงคะ ทำสูตรเล็กอะ แล้วก็ไม่ได้ตีด้วยเครื่อง ใส่ไปเถอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีนาจะเตรียมแป้งไว้อีกสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แต่ว่าใส่ไม่หมดหรอก มันจะเยอะเกิน ใส่ไปก่อนครึ่งถ้วยตวง เราจะรวบให้เขาเป็นก้อน นวดสักพักหนึ่ง แป๊บเดียวค่ะ นวดแป๊บเดียว ใครแพ้ไข่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ไข่นะ ก็คือตัดไข่ทิ้ง แต่ว่าลดแป้งลง ไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้ง cake ไม่มีแป้ง cake ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว พอรวบกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่แป้งออกมา แล้วเราก็ใส่เนยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เนยเนี่ยมีนาใช้เนยจืด เพราะฉะนั้นมีนาจะใส่เกลือ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยเค็ม ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือ เนยใช้อุณหภูมิห้องนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึง แต่ช่างมัน สีทำได้ <laughs> นวดค่ะ นวดให้แบบว่าส่วนผสมเนี่ยเขาเข้ากัน ระหว่างนวดเนี่ยนะคะ เธอถ้าสมมติว่าเขาแบบ หนืดอย่างเงี้ย อย่างที่มีนาเคยสอนหลายๆคลิป ถ้าหนืดแบบนี้นะคะ เอาที่ปาดแป้งเนี่ยปาดไปก่อน ปาดรวบเข้ามาก่อน แล้วก็โรย ค่อยๆโรยทีละนิด นี่เราก็โรยแป้งไปค่ะ โรยสักเล็กน้อย เพราะว่าเราไม่ใช่สายนวด เข้าใจใช่ไหม ไขข้อไม่ดี เดี๋ยวปวดแขนแล้วงานเข้าเลย อ่ะ เดี๋ยวมีนาจะนวดนะคะ ให้เขาเข้ากันก่อน เสร็จแล้วนะคะ นี่ มีนาก็นวด คือมันจะมีเคล็ดลับแบบนี้ คือสมมุติเรานวดนวดแล้วใช่ไหม ประมาณห้านาที เราวางไว้แบบนี้ค่ะ เราพักแป้งไว้แบบนี้สักสิบนาที เสร็จแล้วเราเปิด แล้วเราก็มานวดต่อ เขาจะเนียนง่ายขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องนวดแบบสิบยี่สิบนาที คือถ้าทำเทคนิคเนี้ย เขาจะเนียนง่ายขึ้น แป้งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราก็พักในอ่างใบเดิมเนี่ยแหละค่ะ ทาเนยก็ได้ ทาน้ำมันก็ได้ หรือโรยแป้งก็ได้ ส่วนตัวมีนาทาเนยนะ พักแป้งค่ะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า ตัวนี้คือสำคัญจะต้องพักแป้งนะ เราพักแป้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ คือแล้วแต่อุณหภูมิของอากาศ เราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อเลยค่ะ นี่เราจะแบ่งแป้ง ขอแบ่งเป็นแปดก้อนนะคะ ประมาณก้อนละหกสิบกรัมนั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ มีนาทำก้อนละหกสิบกรัมนะ ถ้าใครถามเป็นจำนวนกรัมนะคะ ปั้นแล้วก็วางไว้ก่อน
ส่วนไส้คัสตาร์ดนะคะ สามารถไปดูได้ที่ อี พี ห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เลย หรือเดี๋ยวมีนาแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้โพสต์เนาะทำแค่ครึ่งสูตรก็ได้นะคะ ถ้าแค่ครึ่งสูตรใช้ไข่แดงแค่ฟองเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้ไข่ทั้งฟองนะจ๊ะ มีนาไม่ได้ทำให้ดูนะคะในนี้
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณสิบนาทีเนาะ
พักไว้สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราเอาคัสตาร์ดที่เราทำไว้นะคะ มาปั่น พอเขาเย็นตัวลงแล้วเราก็จะเอามาปั่น ใช้ที่ปั่นมือถือปั่นก็ได้ค่ะ มีนาใช้ที่ปั่นซุปปั่นนะ ปั่นทำไมปั่นเพื่อเขาจะได้เนียนขึ้น หรือไม่ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีเร็วๆ เนี่ยเราก็จะได้เนื้อคัสตาร์ดที่เนียนแบบนี้ เราจะใส่ถุงบีบไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้แต่งหน้า ที่เหลือเนี่ย ถ้ามันเยอะเกิน ก็เก็บเอาไว้ทำเป็นไส้เอแคลร์ได้นะคะ ตัวนี้นะ แค่นี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเอาใส่เข้าไปในไส้นะคะ แล้วก็ที่เหลือมีนาจะเอาไว้ทำเอแคลร์ค่ะ ของลูกชายนะคะ จะใส่เป็นไส้ช็อกโกแลตด้วย เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาออกมาหนึ่งอันคว่ำนะคะ ตรงกลางเนี่ย จะบางน้อยกว่าตรงขอบนะ เราก็จะรีดให้ตรงกลางเนี่ยบางน้อยกว่าตรงขอบ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้ไปตรงกลาง จะใส่ไส้หรือจะบีบไส้ก็เลือกเอา แต่ส่วนตัวมีนาจะใส่ไส้ เข้าไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ปิดค่ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันปิ้น คือตัวนี้มันจะเป็นไส้ลาวาเลยแหละ เดี๋ยวไปวางนะคะ บนกระดาษไขนะคะ หรือว่าถาดที่ทาด้วยไขมัน ปิดดีๆค่ะ อย่าให้เขาแตก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งค่ะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะ เราพักแป้งออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาไข่แดงผสมนม เนี่ยไข่แดงที่เราเหลือไว้อะค่ะ ทาให้ทั่วก่อน ทาบางๆค่ะ ใครแพ้ไข่ไม่ต้องทาได้นะ แล้วเราก็จะบีบคัสตาร์ดค่ะ แบบนี้ เนี่ยตัวคัสตาร์ดที่เราทำนะคะ แล้วก็บีบวนเลยค่ะ ใช้ถุงแกงได้นะ ถุงแกงก็ทำได้ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวอบเลยนะคะ เผอิญมีนาหุงข้าวไว้แล้วได้ยินเสียงฟอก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  อบเลยนะคะ ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ
นี่ค่ะ อบมาประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยังไงนุ่มๆเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ขนมปังคัสตาร์ดทำง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวจะฉีกให้ดู คือมันแบบมันร้อนอะ ใส่คัสตาร์ดแบบนี้นะคะ ทะลักทะลักแบบนี้ อยากให้ทุกคนลองค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วย คราวหน้าจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ